สามชั้นรวนไว้แล้วครับ ผัดกะเพราครับผม ผมใช้พริกแห้ง กับกระเทียม ลงไปเลย น้ำมันไม่ต้องนะครับ เพราะว่านี่มันเยอะอยู่แล้ว ใส่น้ำลงไปนิดนึง ปรุงไปเลยครับ น้ำปลาไม่ต้อง เพราะเราใส่ไปแล้วเมื่อคืน เดี๋ยวนิดนึง ซีอิ๊วหวาน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นไงครับ ไม่ต้องเผ็ดเยอะครับ นี้ก็เรียบร้อย กะเพราลงไปเยอะๆ อื้อหือกลิ่น หอมมากๆ น้ำคลุกคลิกพอครับ ไม่ต้องเยอะ หมูนุ่มๆ เรียบร้อยครับผม แค่นี้ก็สุขใจ